สวัสดีค่ะ รีวิวรองเท้าคู่ใหม่นะคะ ยี่ห้อก็ไม่ขออ่านให้ฟังเนาะ <laughs> ไม่สันทัด มันเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะคะ คือว่าชอบที่มันเป็นสีขาว แล้วก็ดีไซน์เขาดีนะคะ แต่ขอบอกว่าน้องแอบกัดนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร รองเท้าใหม่ก็กัดทุกคู่เลยเนาะ เราให้อภัยน้องเพราะน้องเขาน่ารักดีนะคะ อ้าว แล้วก็มา unpack นะคะ แล้วก็ลองใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราอยู่เยอรมันเนาะในแฟรงก์เฟิร์ต พื้นในแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยตามถนนนะคะ มันจะเป็นพื้นขรุขระนะ จะไม่ค่อยมีรองเท้าส้นสูงหรอกค่ะ จะมีรองเท้าส้นสูงอยู่ไม่กี่คู่ นอกนั้นก็เป็นรองเท้าที่แบบว่าพื้นมันเหมาะสำหรับเดินกับท้องถนนที่เยอรมันเนาะ แต่ถ้าเวลาเราใส่ส้นสูงเนี่ย เราก็จะใส่ไปในที่ที่มันแบบว่าเป็นพื้นเรียบ สมมุติว่าใส่ไปดินเนอร์ หรือว่าใส่ไปโรงแรม หรือว่าใส่ไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยที่เราไม่ต้องเดินมาก ไม่ต้องเดินในพื้นถนนที่มันขรุขระมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เลือกรองเท้าให้เหมาะกับสถานที่ ให้เหมาะกับสถานการณ์ ให้เหมาะกับดินฟ้าอากาศเนาะคะ ให้เหมาะกับชุดที่เราจะใส่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะส่วนใหญ่นั้นก็จะมีเป็นรองเท้าพวกผ้าใบ sneaker อะไรเนี้ยมากกว่า เพราะว่ามันต้องใช้หลายหลายสถานการณ์ ต้องใช้ในหลายครั้งที่เราจะต้องไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่ผ้าใบใส่พวก sneaker หรือว่าใส่รองเท้าแบบนี้มันก็จะสะดวกสบายกับการเดินมากกว่า ส่วนรองเท้าส้นสูงเราก็เอาไว้ใส่เวลาที่เราไปที่สถานที่ที่มันมีพื้นที่เรียบที่เราไปเดินแบบได้ง่าย ๆ ไม่ใช่พื้นที่ขรุขระ อันนี้ก็ใส่น้องออกไปข้างนอกแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ